เอาเชิญนะพี่
เขากินถูกหรือเปล่านะ มันดีเหรออย่างนี้ ขาวเสียเปรียบด้วยหรือจะเสียตัวหนึ่งป่ะหรือเท่ากัน เขาเสียตัวหนึ่งเนาะ อ๋อแต่จะกินไอ้ตัวไม่มีตัวสูงมันเหรอ กินไอ้นั่น กินมา เท่ากันหรือเปล่า น่าจะเสียเบี้ยตัวหนึ่ง มาถึงขั้นนี้มันต้องกินแล้วมั้ง มันไม่เปิด
เอาเท่ากันดีกว่านะ เอาเท่ากันดีกว่าพี่
จะเข้าได้ยังไงกินได้เปรียบตัวหนึ่ง
นะ
เพราะขาวเขากินมันจะเข้าได้ยังไง
เท่ากันดีกว่า เท่า
แคปตาบอดหรือว่ากินสองตัวสามตัว
ผมให้มันเข้าพี่ มากกับตัวไง ใช่ผมให้มันเข้าไงแต่ผมให้เข้าไงพี่
ไร้สาระมาก
เออ
ถ้ามันโอ้ยถามว่ามึงตกเลขเหรอ
ไม่ผมได้เปรียบเบี้ยมันตัวผมควรจะทำยังไงดี
เพราะเขากินผิดไง
ไม่ผิดกินถูกแล้วพี่ หนึ่งตัวสองตัว หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว อัน
อย่ากดดันอย่ากดดันเฮียดิ
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยอ่ะ ไม่ยอมเดินหนีก็กินนะบอกไว้ก่อน
ไม่มีหรอกไม่มีไข่แล้วลูกไป ไข่แล้ว แล้ว
เอาอะไรมาลูกกับเฮีย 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 ระวังนะจ้าเฮีย ระวังนะจ้ามาเลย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 ผมอยากให้มาจังเลย
มาเลย
เลย
เดินไม่ได้อะ เดินไม่ได้ละพี่ พี่เดินไม่ได้ละพี่ทำไมล่ะพี่เดินไม่ได้ เดินไม่ได้แล้วพี่จะทำยังไงล่ะพี่ พี่เดินไม่ได้แล้วพี่จะทำยังไงจ๊ะ พี่ทำยังไง พี่เดินไม่ได้แล้วพี่จะทำยังไง พี่ดื้อใช่ไหม พี่ดื้อใช่ไหม ดื้อใช่ไหมพี่ดื้อใช่ไหม รู้แล้วผมตกใจแล้วผมตกใจหมดแล้วพี่ดื้อใช่ไหมผมตกใจหมดแล้วพี่ดื้อใช่ไหม พี่ดื้อใช่ไหมผมตกใจหมดแล้ว
อ๋อได้สรุปว่าได้เปรียบเบี้ยหน้าโคนหนึ่งตัว
พี่ดื้อใช่ไหม
ได้เปรียบเบี้ยหน้าโคนตัวนี้หนึ่งตัว
ตกใจหมดแล้วพี่ดื้อใช่ไหม เออพี่ดื้อใช่ไหมผมตกใจหมดแล้ว พี่ดื้อใช่ไหมผมตกใจหมดแล้ว พี่ดื้อใช่ไหมผมตกใจหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ดื้อใช่ไหม พี่ดื้อใช่ไหมผมตกใจหมดแล้ว
เออ
พี่ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็แข็งแล้ว ก็แข็งแล้ว
เฮีย
เมื่อกี้ถ้าเกิดทิ่มขึ้นไปเลยไม่ได้เหรอแก ทิ่มหน้าโคนขึ้นไปเลยทีเนี้ย
จะเอาอะไรมาตีจะเอาอะไรมาตีไม่มีตัวตีเลย
เออ
เนี่ยผมต่อคนเดียวก็จบแล้วเนี่ยต่อคนเดียวก็จบหมากแล้ว
ใช่
หมากเราเล่นง่ายๆพี่
ใจเย็นๆ ดื้อใช่ไหม ล็อกไว้ก่อนแล้วไม่ให้ออกไปเรือ ไม่งั้นก็ไม่มีตัวทำเรา เออ ไม่ใช่
ทำได้ไม่ทำหมายต้องมันลงมาเป็นหมากต่ำ
มาต่ำยังไงมันค่อยๆใจเย็น
จังหวะเมื่อกี้มันพังได้แล้ว
ไม่ต้องพังพังทำไมหมากเราค่อยๆบีบเก็บให้กินหมดกระดาษ
เปิดเดี๋ยวเขาเรียกว่าไม่รู้จักอ่างทอง
นี่
นาทีทองพลาดไม่ได้
โอ้ยพี่ดูจะขึ้นยังไง
ไม่ตกใจเลยเรื่องแพ้ ไม่ได้ตกใจเลยเรื่องแพ้ ตกใจเลยเรื่องแพ้ แต่ว่าไม่ตกใจเลย
หมากตอนนี้ขาวจะขึ้นยังไงก่อนพี่คิดตรงนี้ก่อนพี่ไม่ต้องคิดแดงจะเนี่ยคิดแค่ขาว
เลย
แดงตาขึ้นเยอะแยะ
ขอให้มาทำเธอขอให้มาทำเธอ
แค่สลายตัว ตบเรืออะไรไปตาขึ้นก็เยอะแยะแล้วพี่
มึงได้เปรียบอะไรมึงก็ใช้ไอ้นั่นสิวะ
ใจเย็นๆแต่งตัวก่อนพี่ พี่ไม่ให้ผมแต่งตัวได้เหรือพี่
อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วคำตอบมันตรงตัวเลยอันนี้
ยกมือบายบายความหมายว่าอายนั้น ไปหรือยัง ไปหรือยัง
มันไปเลย
ตามไม่เดิน แล้ว เรือตามไม่เดิน
มีอะไรมาทำ ไม่ใช่เออต้องเอาม้าลุก เอาม้าลุกแล้วขุนลงลุกแล้วเอาเรือลุกซ้ำ โยนนี่ ผมต้องเข้ารูเดียว
ยกเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวลุกก่อนเดี๋ยวก่อนลุกมาดิก็ลุกแล้วไง
ก็ลุกแล้ว ตาเดียว
ตาเดียว เข้ามาทำไมแล้วคนเข้ามาทำไม
บอกนะ
เอาคนเข้ามาทำไม
ไม่เป็นแต้มนอกนะผมจะลุกอยู่แล้วไง
ไม่ทำอะไรตาย
มาแล้ว เขารออยู่เขารออยู่
ทำอะไรตายหรอก
อย่าวิ่ง เรียบร้อย
เอ้ยมาสองตัวสองตัวพี่สองตัวใจเย็นใจเย็น เลือกเอาทีละตัว
แต่นี้มัน ตายที่แล้วเรา
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ใจเย็นเลือกเอาทีละตัว
ต้องกดตั้งแต่ตาที่แล้ว
กินไม่ดีกว่า
ไม่ได้ศักดิ์ศรีค้ำคอ ไอ้เบิ้ม
แต่ผมไม่กินกับพี่หรอก
นี่
นะ พี่อยากกินม้าพี่ก็กินไปผมไม่กินกับพี่หรอกกินแค่นี้พอ
9 59
ได้ทีเดินทีไม่แก้
นะ
ม้า ขาวไปแก้ม้าไงแดงได้ทีเดิน
ไม่เรื่องของเรื่องจะเปิดทางเรือ เกิดไปจะต่อทิ้งก็ได้ ชนะสบายสบายเลย
โกงไง
กลายเป็นม้าหนึ่งตัวเต็มๆ
เฮ้ย
น่ากดเอาวุธแล้ว
กระดานมึงตึงเหรอโอ้ตึงเหรอ
มีเรืออยู่อะตายแน่ แต่ไม่แน่มันในตัวเรามีโตโต้นะเผื่อพลาดขึ้นมา
ตรงโง่เลย
มาสร้างคอนเซ็ปต์แล้วมันตายแน่นอนอ่ะ เฮ้ยแต่ม้ามันแคบอ่ะม้าแดงมันแคบนะต้อง
มาเอาแล้วกันเยอะ ไม่กันเยอะกันเยอะในเนี่ยกินแค่นี้ก็อยู่หมัด
ผมมันเลย ไม่มีน้ำใจกันเลยนั่นเลย
แค่นี้ก็อยู่หมัด
เดินเดินอย่างนี้นี่มันแรงน้ำใจมากแล้วเดี๋ยวมันขยายแล้ว
ไม่มีอะไรแค่นี้ก็อยู่หมัด
ไม่แรงไม่ได้นะใช่ไหมมันทำอะไร
เนี่ยเขาจะเอาเรือมายืนนี่เรากินแต่ตัวนี้เราจะเหนื่อย
มันสั่งเดินแล้วอ่ะ พอเดินอย่างนี้มันสั่งเดินชัด
รีโมทแล้วผมเริ่มใช้วิทยุรีโมทแล้ว
มีทางเลือกอื่นด้วยเหรอนอกจากกินเรือมันนะเรืออย่างเดียว เรือกินเรือต่อมาไม่ขึ้นไปยืนเหยียบไว้ไหวไหม คือเรากลับไปได้ต่อมามันออกมาก็มีปั่นม้าหมอ ถ้ามีโคตรแสบอ่ะถอยขนเป็ดนี่คือถูกต้อง
ถาม มาด้วยกัน
น้ำมันกัน
จัดจ้านนะ
เนี่ยใช่ครับ
อ๋อ
พี่เขาเคยดูช่องเราไง
เหรอ
เหมือนกับเคยเจอพี่ตอนเราไปแข่งลาดพร้าวอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่เหรอ
โอ้ดีครับพี่
เอาแบบเดิมที่
ผมว่าน่าคุ้น
ไอ้ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมคิดก่อน
พี่ตอนนั้นเขาตะโกนเรียกโอริโอ จำได้แล้วที่พี่บอกพี่เกษียณแล้ว
เมื่อผมชอบเขาสอนที่ โค้ช
อ๋อเวลาไล่อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ได้แล้วก็จะ เขาสอนดีเขาสอนดี
อันนั้นถือแบบเป็นวิทยาทานให้เด็กๆแล้วก็คนเพื่อนๆที่อยากรู้
อ่า พูดดีเขาเลยดู เขาพูดดีไม่มี
แต่คนเขาไม่ค่อยชอบดูพวกนั้นหรอกครับคนเขาไม่
คำหยาบไงพูดไม่คำหยาบ
อ๋อ เบื่อเด็กๆดูครับ แล้วก็พวกเล่นเก่งๆส่วนใหญ่มันก็ชอบเล่นเดิมพัน
แต่พี่ดูลง
อะไรนะครับ
ที่พี่ดูเขาดูนก
หมายความว่าไง
ที่สูงอ่ะที่
มันไม่มีซุ้มพี่
อ๋อเหรอ
แต่มันมีบ้านนะบางแต่ก่อนมันมีร้านชาชักมันเล่นร้านชาชักก็ปิดแล้วแล้วก็จะมีร้านตัดผมอ่ะร้านตัดผมอยู่ซอย
รู้จักตรงไหน
ถ้าเกิดร้านตัดผมเนี่ยเขาเล่นกันแต่พวกผมอาจจะไม่ได้ไปบ่อยนะร้านตัดผมเนี่ย เดิน ริมถนนที่เห็นเลยอยู่ซอย
แกล้งตายนะเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรเราที่ผมทำอ่ะ
ประมาณซอย9 ครับพี่
ไม่อยู่เฉยๆก็ไม่ตายเราผมพูดเลย
ที่ว่าผมไปเล่นบ่อยจะเป็นบ้านของน้าคนหนึ่งเขาอยู่ในซอย18นั่นเป็นบ้านคนเลย หรือไม่ก็เป็นร้านอาหารที่มาเช่าที่นะคนนั้นเขา
เลยเนี่ย
ทำร้าน
ที่ เพราะว่าผู้คนนี้เขาอยู่ตรงไหน
เขาอยู่เชียงใหม่ครับ
เอาเขาไม่อยู่กรุงเทพเหรอ
มาร์คเขาชื่อมาร์คน้องมาร์คอยู่เชียงใหม่
เดี๋ยวเลยเนี่ย
โอ้โห ต่ำแล้วอ่ะ
อะไรเมื่อกี้ยังตำๆตอนนี้ขึ้นสูงแล้วเนี่ย
โอ้โห ตัวเยอะกว่าเขาได้เท่าไหร่
อ้าว
คน กลัว วัวตัวที่ไหนดู
นิดเดียว นิดเดียว หมาซุ่มเม็ดไม่ห่างกัน แต่ก็เล่นยากอยู่
จับไม่หงายมันเลยได้ไหมล่ะมันกินลุกให้เราแตะม้ามันอ่ะมันคงไม่กล้าแลกหรอกใช่ไหม เราเอาม้ามาจับไม่หงายมันได้ป่ะ
นี่เริ่มชนะแล้วเลย
มันกินลุกมาเราก็แตะมันเลยเราก็ได้ตัวนี้มันไม่กล้าแลกเราหรอก
เดินถูกที่ชนะ
กลัวไม่ชนะ
แต้มเดียวชนะเลย
พี่คิดว่าผมกินไหม
พี่ว่าไม่พี่ว่าเองแก้ด้วยค่ะ
ดูป่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเล่นกันตรงนี้แหละครับผัดกัน
โอ้ยแต้มนั้นน่ะโอ้โหชนะแล้ว ซ้ายขวาเลย
แล้วมันไปเยือน
ทำอะไรเราไม่ได้
ไปเยือนแดงมั่งเหรอ
ตาตกก็เอาอะไรได้ที่ไหนล่ะ
ดินแดงเขาเล่นเดิมพัน
ไม่เดิน
กินตัวนี้ถูกพอดีนี่ไงไม่
มันวันนี้ไปมาแต่ว่าเขามีคนเล่นอยู่ไม่กี่สี่คน
อ๋อนี่จะมาใช่ไหม ผมไม่ ยังไม่ได้ตีเหรอเขา บอกอย่าง
มันเขาที่แข่งหรือเปล่า เขาบอกแล้วแต่ว่า พวกผมคงไม่มาเพราะว่าเขาเล่นน็อกเอาท์อ่ะเราถ้าเกิดเราพลาดปุ๊บเราก็
ผมได้
จบเลย
การเล่น
เขาแบบเป็นกลุ่ม เล็กแพ้ที่เสร็จแล้วเขาก็เลือกที่หนึ่งที่สองเข้าไปแล้วเขาก็น็อกเอาท์ น็อกเอาท์แพ้ก็ไม่ได้ดี
เรือขาวไม่ทำงานเลยนะ ตอนแค่
เจ้าทองนี่เลย
รถตู้เขามารับโอไปเขมรเลย นะไง
ไปทำอะไรพี่ชาติ
ไม่รู้
ปุ๋ยเหรอไม่เอา
<laughs> แต่ เขมรบอกจะขอซ้อมเป้าอ่ะ นะ
แล้วพูดถึงพี่พร พี่พรไม่ได้กลับประเทศใช่ไหม
นก
ไม่รู้
อ้าว
ผมนึกว่าพี่จะเอาม้ากินเรือผมขาด
ไว้อย่างนี้ดีกว่า
ไม่พี่เอาม้ากินเรือผมขาด
ไม่ขาดได้ไงเบี้ยมันฝัง
อ๋อพี่ฝังอยู่เนี่ย
ไอ้กินได้กินได้เบี้ยต้อง
ใช่ไหม
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็อย่างนี้ยังได้อยู่ อย่างนี้ยังได้อยู่
ไม่ได้หรอกพี่ผมกินแล้ว
ได้
ผมเอาตัวช่วงนี้ไปสู้พี่
ได้ได้ได้
ทำไมแก๊ปไม่เอาม้าไล่
โอ้ยแค่นี้ก็พอพี่
ผูกก่อนเอาทีเนี้ย
ไม่ต้องบุกแค่นี้ก็พอพี่ ผมจะใช้แค่นี้ไปสู้พี่
ได้ได้ได้
มันเป็นความพึงพอใจพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้
มันเป็นความพึงพอใจลุกมาเลยลุกมาเลย
ลุกเลย ม้าออกไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องออก ม้าไม่ต้องออก
ดีไม่ดีเจ้าด้วยเนี่ย
เฮ้ยพี่เจ้าได้ไง พี่คิดยังไงว่าเจ้าพี่ ไม่เห็นเบี้ยเทียมผมเลยอ่ะ
อยู่อย่างนี้แหละ
อยู่ไปเลยพี่พี่อยู่ได้พี่อยู่ไป พี่อยู่ได้พี่อยู่ไปนะ
มุดขุนเข้าไปเลยเปล่ากลัวเปล่า
ก็มาดิ
เอ้ยเขาไม่ได้มันติดขาม้า
มาดิ อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวจะมาลุกนี้เว้ย
ยาวมันเลยไม่ดีหรอ
ไม่ได้ยาวเกินอย่ากิน
ยาวแค่พอสมควรนะ
ลุก
สวยงามสวยงาม มันเอาเบี้ยมันขึ้นไม่ได้อยู่อะ
เนี่ยเมื่อกี้ไปเลยไปได้เนี่ย
มันจะประมาทไม่ยอมเอาม้าเลยต้องเอามา
นี่ ไปได้เนี่ย
ลุกไหมลุกไหม
ผูกนะเรือผูกนะผูกขึ้นนะ <laughs> อย่านะ
เขาเรือยิง
อย่า
เลยลุกเลยเออ
ลุกเข้าไป
ขึ้นไป
ลุกเข้าไปอีก
เดี๋ยวนะพี่ติดขึ้นก่อน
ลุกอีก <laughs> ลุกอีก
ไม่ให้ลุกให้ลุก มันต้องตั้งใจให้ลุกไงคือเพื่อให้ผูกได้ขึ้นสูงที่สุดไง
เฮ้ยเสมอไอ้แก๊ปออกนะเว้ยเดี๋ยวพี่เล่นกับเขาบ้าง เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกเออหัวโน
ลุกอีก
ไว้
ใครไล่ใคร
ไปกวนม้ามันไปกวนม้ามัน
กวนไม่ได้
ได้
กวนไม่ได้
เออก็ให้มันหนีไปดิ
กวนไม่ได้
เอาเพชรเฮ้ยก็ไปเสียบเลยไหมหรือไงเดี๋ยวเจ้าเรือไปกดม้ามัน มันกินตัวเองผูกไม่ได้เอาเลยเรือทับหลังม้ามันเลยเรือมันออกไม่ได้ไงถูกไหม
ออกไม่ได้ก็ไม่ออก
เดี๋ยวค่อยมาเสียสละเบี้ย
ตั้งหัวมันดิ
นี่ว่านี่ไปดีกว่าไป
เฮ้ย
ดีกว่า ยังไงเขาก็มาทำไม่ได้เฮ้ยเอาตรงนี้ก่อน
เฮ้ย โดนท่านี้ไม่ร้องเลยนะ
ห ลายทางนั่น
เดี๋ยวมันลุกนี่ไปปวด
เฮ้ยเข้าง่ามพี่ไม่ได้พี่เด็ก
ลุกไม่กลัวลุกไม่กลัว
ไอ้นี่ตก
เข้าง่ามพี่ เข้าง่ามเข้าง่าม
ก็ขึ้นไปนี่ไง
เข้าง่ามเข้าง่าม
แล้วไปอีก
แล้วแต่มันมีแต้มทั้งสองฝั่งอ่ะเดี๋ยวเราจะได้เคลียร์ตาด้วย
เนี่ยเอาลุกกันเลย เดี๋ยวเบี้ยวนี้ก็เสร็จเลย
เพราะมันมีจังหวะเข้างามนะ ก็แต่ ไม่เนี่ย เออใช่
ก็ผมคือติดเป็นตาแล้วตาแรก
ตาแรกที่บอกเรากินเนี่ยมาถามแล้วไง
ผมไม่ได้ตั้งใจว่าตั้งใจเข้าไปกินแล้วนะ
ติดเรือติดเรือติดเรือดีกว่าอย่าเลยตอนนั้นเสี่ยง
เรื่อง เขาง่ามเขาดีเหรอ
ก็มันก็ไม่กล้ากินอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
อ๋อ ไม่ได้
มันก็เรือเบี้ยเทียมจะแพ้มันเหรอ
เขาหนีก็ได้ว่าตีลูกได้
เฮ้ยเราแตะนี่มันจะเอาไงแตะมันอ่ะ
อ๋อแต่นี่อ๋อแต่
อยากกินแล้วก็เข้าง่าม หรือเรือเบี้ยเทียม ถ้าหนีตายก็สมควรแพ้แล้วล่ะ แต่มันก็ตายได้ฮะ
ไม่เป็นไรเอานี้แหละ
เอออันนี้ชัวร์กว่าเฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะ มัน
เสมอไปเลย เสียม้าตอนนี้เสมอเลย
ออกด้วย
ไม่เคยหนีอ่ะ
เป็นคนไล่เดี๋ยวออกด้วยไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอยู่ฉันอยู่
แชมบ้าอะไร
ฉันเสมออยู่
ผัดกัน เล่นร่าง
ผมน่าเล่นแต้มนี้เลยนะ เพราะที่ผมร้อยเบี้ยขึ้นไปผมม้าขึ้นไปยังสวยกว่า
เอาไว้โอกาส
ไม่เมื่อกี้ถ้าผมไม่ตีลุกไง ใช่ไหมผมลอยเบี้ยแล้วผมม้าขึ้นมายืนตานี่สวย มันก็กลายเป็นท่าม้าบางเดียวไง
มาคู่ก็โคู่เอา
แต่ถ้าอย่างนี้ม้าผมหายเลยกลายเป็นเบี้ยคู่
ยังไงเอายังไง
สู้กับตัวนี้พี่ยังเหลือเม็ดอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่เนี่ยคู่ด้วยซ้ำเป็นเขากี่เรือเม็ดอ่ะ
เขาเรียกว่าของเป็นของตาย เรียกใส่เดี๋ยว
เพราะ ลูกหมากมันเสมอเลยไงตาเนี่ยตากินเบี้ย
เสมอ
มาผัดกันบ้างแก๊ปเอาไปพัก
เดี๋ยวผมคิดก่อนผม
แกลูก
จะเล่นให้แพ้ก็ได้
อ๋อแก๊ปตัวรับตัวรับ
ไม่เอาไม่เอา อย่าเล่นค่ะ
ดื้อนะดื้อดึงนะฝืนจะตานะ
เสียดายไม่น่าตีน่าจะลอย
โอโลแบตว่ะ
ใหญ่เลยเว้ย
ไม่ของนี่ถ้าเมื่อกี้เขาลอยเม็ด
อะไรมากแต่เดียว
เอาแต่นี้น่าจะเสมอนะให้แก๊ปเดี๋ยวหยุดอ่านก่อนนะเสมอนะ
ลอยเม็ด